สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ วันนี้ผมก็มาได้มาพูดคุยกับพระอาจารย์นิรนามครับ ซึ่งการให้หวยนั่น ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ฟังให้ชัดๆด้วยครับ วันที่เท่าไรฟังให้ชัดๆครับเดี๋ยวผมจะตามตัวเลขมาให้ท่านนะครับ ท่านรอชมได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็ ให้ฟังคำเว้าคำจาของเพิ่นนะครับ เชิญชมคลิปได้แล้วครับ
เพิ่นวันที่หกก็ยังว่า
โอ้วันที่หก
ขอเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
ขอวันที่หกแต่นั่น แต่จะให้แน่นอนนี่คือว่าวันที่เก้า วันที่เก้าคือว่าเลขสิบ่เปลี่ยน
อืม
ไปว่าได้มาปุ๊บก็ต้องถามเราอีกว่าเลขสิไปแบบใดเลขสิไปแบบใดมาแบบใดประมาณ
หกแล้วก็เก้าเนาะหกแล้วก็เก้า
อันนี้เฮาสิเป็นเป็นทำพิธีบ่ฮือฮือให้โลดถึงจะ
บ่บ่ได้ทำครับญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นน่ะก็ไว้ว่า พ่อก็น่าจะรู้ว่าได้ ได้แบบใดเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่าก็ได้ได้อยู่แล้วว่าเลขก็ได้มาก็ได้ ก็ที่ขอเราคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ขอเราคือเก่าเราก็มาคือเก่า มาบอกก็ได้
เราก็ยังมาบอกมานั่นมา
โอ้มานี่พอจะมือมาเราก็ยังนำมาส่ง
อืม
มือเก่าหาเราก็มา เราหอนมาบอกความงวดเมื่อกี้ก็ได้ว่าเราปล่อยเขาหรอก
ครับ อื
แต่บ่ปล่อยบ่ปล่อยเขาหรอก
ม
สิอยู่บ่ได้ได้หรอเราว่า
อืม คันบ่ปล่อย
เห็นบ่จังซั่นมันจะมาอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมาอยู่แล้ว
เรียกมาอยู่แล้ว
อ่า ตั้งพูดน่ะตั้งแต่นั่นตัวนาพุ่นมาเลข แปดสามห้าห้าสามแปดเลข กลับกลับหน้ากลับหลังอยู่เลขสามมาขันนี่ซื่อเนาะ พุ่นละวันที่หกวันที่หกที่เก้าพุ่นละ ที่หกคือว่าขอ วันที่เก้านี่คือว่า ไปสิบอก วันที่เก้า
ครับผม
แต่นั่นไปลงนี่โอ้อย่าอย่าเอาชื่อเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับ
เพราะว่าสิบ่สิบ่พากันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ ครับ มันสิซื้อยาก
แม่น
ให้ฮู้ในนามว่าพระนิรนามเนาะ
ครับ
ครับผมให้ว่าพระนิรนามวางซั่นซะ
แม่นแม่น
เอาเอาเอาขอตกลงกัน
เพราะว่า ถ้าเอ่ยชื่อปั๊บนี่รับรองว่า <laughs> มันมันสิอันนั้นยากอีกละยากคือจังที่ผ่านๆมาน่ะ
มันซื้อยาก ครับผม
ยากแน่นอน
อืม ครับ
แต่ว่าพ่อก็สิได้ ได้ได้ให้ข่าว ลูกก็สิได้อยู่แบบสบาย
ครับ โอ้ครับผมครับ
ในบ้านก็สิซื้อพากันซื้อได้
ครับผม
มันได้ทั้งทุกฝ่ายเนาะ
แม่นแม่น
ลูกบ่ได้อยากดังอยากหยังอยากแบบให้ไทบ้านเฮาลืมตาอ้าปากกันได้ว่า
อืม
ให้พากันซื้อได้บ่ต้องให้มันเลขดังเลขล็อก
ครับ ปิดพัดลมจักบาทเนี่ยมันเป่าไมค์มันบ่ได้ยิน
อารมณ์มันดังแฮง
ครับมันดังแฮงมันเข้าดีดีดิกล้าไปเอารายชื่อสองรายชื่ออยู่อยู่ในรถมาเนี่ยไปเขียนใส่กระดาษไว้ เดี๋ยวมาอ่านให้ เอฟ ซี ก่อนบัดนี้ อันผมรบกวนถามจักบาทเนี่ยเด้อครับ
ครับครับ
หม่อม บัดนี้ ที่เฮาสิสร้างนี่สร้างสร้างไอ้นี่นี่สร้างทางเดินจงกรมนี่คือเดินจงกรมให้ทางเดินจงกรมให้ ให้พระเดินบ่
ให้ปู่ครับ
ให้ปู่
ให้ปู่หมายถึงว่าภูมิเพิ่นอยู่นี่
โอ
ภูมิเก่าภูมิแก่เพิ่น
้
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ให้สิ่งจัง
นี่ล่ะอยู่โพ้นข้างหลังนี่ล่ะ
ครับ
ลูกก็บ่รู้ดอกว่า เป็นมีภูมิอยู่นี่
ครับ
ที่แรกเข้ามาเพราะว่า ไว้ว่าบ่บ่เคยบ่ค่อยเข้ามาวัดนี้ปานใดนะ
ครับ
อยู่นี่ก็ได้ แล้วพอ ไอ้ออกมาเราไปหาพ่อพ่อใหญ่เฮาก็ว่าปู่ใหญ่เฮาแล้วก็
อืม
ไปขอเพิ่นแล้วก็ ว่ามาขอมาอยู่นี่เด้อ บัดมื้อมาก็ย่างผ่านผ่านนั่นโพนนี่ล่ะมื้อแรก
ครับ
ที่ว่ามาวัดย่างโพนนี่เข้าไปคือว่าจะเข้าไป หาครูบาหรือเพิ่นพระผู้อยู่ก่อนไปกราบไปกล่าวเพิ่นว่าจะมาอาศัยอยู่นำ
อืม ไปหาผู้อาวุโสเพิ่น
ประมาณนี้ครับแม่นเพราะว่าต้องไปบอกไปกล่าวเพิ่นก่อน
ครับ
อืม
นะ เพราะว่าย่างผ่านมาขนคิงลุก
ครับ
ว่าต้องมีหยังต้องมีหยังสักอย่างอยู่นี่
ครับ
อืม
นะก็ ก็พอรู้คร่าวๆว่าต้องมีหยังสักอย่าง ก็เลย ย่างเข้าไปไปถามเลาว่าอยู่นี่มีภูมิมีหยังเก่าอยู่บ่อยู่หม้องโพนน่ะเพิ่นว่าแม่น เป็นภูมิเก่าว่า
อืม
ภูมิเก่าอยู่นี่ แต่ ไว้ว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นดอก แต่แบบยามมื้อแลงก็เลยมาจุดธูป จุดจุดธูปบอกกล่าวบอกกล่าวเพิ่น
อืม
ว่าลูกมาอาศัยอันนั้นจั่งซี้ บัดยามคืนเพิ่นก็มาเข้าฝัน
อ๋อ
ว่าโอ้พ่อดีใจว่าลูกมาแล้ว สิได้มาพาพ่อสร้าง
โอ้เพิ่น
เรามื้อแรกเราเว้าส่ำนี้
เพิ่นมาเข้าฝันจั่งซั้นเลยเลยติ
ครับ ก็ที่ อันนั้นเราสิเว้าให้ฟังอีกต่อไปว่าบ่ได้มโนไปเองหรือเว้าไปเองมีมียืนยันได้ว่า เว้าเรื่องจริง
ครับ
และและฝันจริงประมาณนี้
อืมครับ
ก็ก็เดี๋ยวบัดนี้มื้อสองมาก็เลยมาฝันอีกว่าเพราะว่าเว้ากับญาติโยมเอาเอาเจริญพรพ่อเจริญพร เว้ากับญาติโยมว่านั่นสร้างหยังน้อพ่อนั่นเพิ่นบอกแค่ส่ำนี้สิบอกโยมต่อจั่งใดประมาณนี้นะ เราก็เลยว่ายามคืนก็มาก็มาฝันคือว่า เพิ่นอยากสร้างคือว่าเมรุมันชำรุดว่าซั่น
อืม
เมรุก็ลูกบ่รู้ดอกว่าเมรุชำรุดแต่พ่อนั่นยามเช้าไปย่างไปเบิ่งก็รู้ว่าเมรุเมรุชำรุดเมรุเมรุมันร้าว มันเก่า เมรุมันชำรุด แล้วบาดนี้ต่อมาก็มีกำแพง กำแพงแล้วก็ประตูที่ว่าเห็นบ่ทางศาลาลงไปประตูโค้งน่ะ มันนั่นเทบ่สุด ครับ กับนี่ล่ะ หม้องของปู่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ปู่ตาเดียวตัวมันมีตาเดียว
โอ้ เจ้าของภูมิเพิ่น
ครับภูมิอยู่นี่ แต่นั่นเพิ่นว่าให้เทนี่หมายถึงว่า ไอ้รอบรอบรอบโพนนี่ล่ะ
อืม
เทจากที่ว่าเป็นตั้งตั้งบล็อกเห็นบ่ที่ว่าเป็นกระเบื้องอยู่น่ะเทเข้าไปเมตรหนึ่ง
โอ้ครับครับ โอ้เนี่ยเนี่ย
ครับประมาณเมตรหนึ่งเทเข้าไปแล้วก็รอบเทรอบ
โอ้รอบรอบเป็นรอบฐาน
ครับแล้วก็ตั้งแม่น บ่ได้เทไปเต็มโพนนี่ คือว่าต้นไม้นั่นก็บ่ได้เอาออกเอาออกแค่ว่าจะตั้งฐานตั้งฐานมันขึ้นหม้อง
อืม ครับครับ
หม้องข้างหลังพระพุทธรูป ตั้งฐานแล้วปั้นรูปเหมือนรูป สร้างก็สิมาเนี่ยช่วงบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่
อืม ได้สร้างทางใดมาเฮ็ดครับ
สร้างหนองหานว่า
โอ้เพิ่นสิมาเบิ่งพื้นที่แม่นบ่
ครับปู่นั่นปู่ไปนำตัวไปนำอั่นโยมพ่อจากจังหวัดอิหยังบุปู่อยู่นี่ล่ะปู่ภูมิ้
โอ
ปู่ตาเดียว ไปนำโยมพ่ออั่น ไอ้พ่อนั่นเรามาพ้ออยู่มื้อนั้นไอ้พ่อนั่นถามเราก็ได้
โอ้นี่บ่
เราสิรู้จักอ่ามาพ้อกันอยู่มื้อนั้น
มาพ้อสร้างน่ะ
อ่ามาบ่บ่มาพ้อที่ว่าอั่นปู่ว่าไปนำเรามา
โอ้
ถามเราก็ได้ตั่ว
แม่นแม่นครับแม่น
อ่าที่ว่านั่นไปเข้าฝันไปนำเพิ่นมามาหามาหาหม่อมมาหาหลวงพี่นะ
โอ้
ครับ
โอ้ผู้ใดก็ มาแต่ไส
เอ้ย
หืม
พี่น้องพี่น้องพี่น้องอยู่บ้านใดล่ะที่เพิ่นมา
ไทบ้านอิหยังเกาะว่า
อาปู่ไปนำ
ไทบ้านอิหยังวะ
แม่ยิ่งแม่ยายแม่ยิ่งบ่บ่ได้
นั่นล่ะแม่น
บ่ในมื้อนั่นแหม
แม่นนั่นล่ะ
เราอยู่บ้านบ่อศิลา
บ่ศิลา
บ้านจันทน์บ้านดง
ดงบ่มัน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นนั่นนั่นบ่แม่นนั่นไอ้ร่างปู่ศรีสุทโธ
บ่
เว้าถึงนั่นโยมไอ้พ่อที่ว่านั่นปู่ภูมิเพิ่นไปนำมาหาลูกนี่แหม โอ้ยพ่อมาทันอยู่แหม
ท่านท่านอยู่ผมบ่บ่ได้ฟังความเว้าดิ
ภูมิมัน บ่
ครับ
อ๋อบ้านบ้าน
ท่านอยู่ผม
มีสอง
ฟัง
มาท่านเพิ่นกลับไปพอดีนี่
สามคนลุกออกไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
ผมผมก็เข้ามาพอดีผมวันรู้จักเพราะว่าบ่ได้บ่ทันฟัง
เออนั่นล่ะ อ๋ออ๋อ โอ้นึกว่าทันอยู่
เทในท่านทั้งสองคนผัวเมียท่าน
อ๋อ
จำนวนบ่ทัน
ไปนำมาจากจังหวัดอิหยังล่ะ ลืม ไปนำมาเราก็นำมาฮอดหม้องพี้ละนำมา ก็แม่นว่าปู่ไปนำเว้าให้ฟังว่าเออเป็นองค์เดียวกัน
ครับ
โอ้ไปนำไปนำ
อันนี้ก็สิขออนุญาตมอบเงินมอบทองให้เพิ่นจังก่อนเนาะครับ
อืม
ครับครับเอาเอา
อันนี้ก็ นางปัญญาสากลเพิ่นฝากทำบุญ นำหลวงพี่นิรนามนี่ล่ะห้าร้อย แล้วก็คุณอัมพาฐานะ นะครับฝากฝากมาห้าร้อยผู้ละห้าร้อยก็ซึ่งผมร่วมกันมานี่ทั้งเงินเอฟส่ง เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากค่าน้ำมกน้ำมันมาร่วมใส่กัน อ่าอันนี้มีอยู่หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เลยที่อ่า ร่วม เฮ็ดอิหยังเกาะ
ไอ้รูปเหมือนครับรูปเหมือนของปู่ตาเดียว
รูปเหมือนของปูปูตาเดียว
โอ้รูปเหมือนของปู่ตาเดียว
ครับ
กับเฮ็ดหม่อง เดินจงกรมเพิ่น
มองเดินจงกรมเพิ่น
ครับ
เนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับอากาศที่ค่อยมีมาเรื่อยๆอยู่ดอกครับ
ครับเพราะว่ามีโยมที่ว่าแม่จากทางหนองคายเพิ่นก็มาถวายสามหมื่น
ครับ
สามหมื่นแล้ว
อืม
เพิ่นว่ากลับไปบางใดๆนี่ล่ะ
ครับครับ
ปู่ว่าสิ มีคนมาถวายก็แม่นอีหลี
ครับ
อืมโอ้ปูปูเพิ่น
ครับ
มาบอก
ปู่เพิ่นบอกฮอดเวลาว่าสิมายามใด
โอ
ครับ
้
มื้อเช้านี่ก็ค่ายากเลยบ่ได้มาเช้านะ
แม่น
มอม ก็เลยมาบ่ายนี่แหละ เนาะบ่ายก็ได้
ครับแม่นแม่น
ให้ได้บุญได้ทานคือเก่าล่ะผู้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บายก็บ่เป็นหยังเฮามา
อ่า
ตอนไหนก็ได้พอ
ครับ
แต่อย่ามาตอนดึก <laughs> ลูกจำวัดตัว
อ่า
กวดน้ำมัน
ตอนดึกนี่บ่ไหวแล้วเนาะ
เด็กๆเข้ามาดิติ
<laughs> บ่
เอาผ้าผ้ามอบตัว
อืม
ครับครับแม่นต้องเอาเอา
อาวุโส อืมเอามอบเงินมอบทอง้
เด อพอเลยสาธุสาธุขอให้มีโชคมีชัยเด้อ เอฟ ซี และแอดมินทั้งหลายที่ได้ร่วมกันถวายร่วมสร้างนำ เอ่อ เอ่อมอมเนาะ
ครับน้ำมอมซะ
นำวัดแห่งนี้เนาะขอให้เจริญเจริญการเงินไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเด้อการ งานธุรกิจทุกอย่างก็มีแนวของแนวค่าไปไสมาไสก็ให้คนนิยมสมพรเนาะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอาเอารับพรพอรับพร
ครับ
ฝากไปทาง ยังก็เอื้อนไว้นี่ก็ เอฟ ซี บ่
เอฟ ซีครับ
เออเอฟ ซี เพิ่นนำเอาเอาเอา
สี่ผู้บ่ได้มา
ครับ
ครับ
ซี เอฟ เอา
ครับ
ครับก็มาเด้อพี่น้องเอฟ
เอาพอเอา
ซี เฮาทั้งหลายทั้งมวลก็มารับพรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
ขอให้เจริญเจริญเด้อโยมพ่อ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้ เอาเอา
รับกุศล
การเงินไหลมาเทมา
ลงท่านน้ำเพิ่น
ครับ
ตัวดีๆก็รู้จักพากันเอาให้เป็นเนาะ
อืม
ถ้าเอาว่าเป็นก็ดังคืออย่างว่าแหละเนาะ ทั้งๆที่เพิ่นก็ให้มาดีๆเนาะพอเนาะแต่เอาเป็นนี่ไว้ฮะ จังไดล่ะต้องมีกลได้จักหน่อยกลนี่หมายถึงว่า จังไดล่ะ
ซับขาหลอก
แม่น บ่ต้องลูกซื้อลูกก็ได้ประมาณนี้นะแต่ให้ไปซื้อแบบอื่น
แจ้งได้ก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ให้พาดพิงมานี้
ให้พากันซื้อได้แล้วตัวดีก็ได้แล้วเลขก็สิบ่ดังบ่อั้น เนี่ย
หลวงพ่อบ้านย่างบ้าน ชุมเสาเพิ่นให้มาสั่นแล้วนี่ก็
มา มางวดแรก
อืม
บ่จักซื้อเพิ่นเพิ่นให้มาแต่ทางนั้นอื่น
เขาว่าเขาก็มาเบิ่งกันเอาเด้อครับ
เลี้ยว
อืม
งวดแรกครับผม
ไม่บ่แม่นงวดแรกแล้ว หลายงวดแล้วดิ
โอ้หลายงวด
ฮะ
มาเอางวดแรกว่า
เฮ็ดหยังเนาะบุญพลานี่
โอ้โอ้ มาเอาอยู่นี่งวดแรก
มาเอางวดแรกนะครับ
ผ้าโชคโยมน้ำไหลสดอยู่ครับ
อืมไล่สด
เดี๋ยว
งวดแรก
ไปก่อน
ก็ดับเดี๋ยวก็
งวดแรก
อืมงวด
ปิดครับ
แต่
แรกเนาะ
เขาว่าเขาก็มาเบิ่งกันเอา
ว่างานหลายงวดแม่นล่ะ
อืม
เองนะครับเด้อ
มันสิยากมันนี่ล่ะติ อืม
แต่ว่าผู้อั่นที่ว่าเพิ่นรู้เพิ่นก็รู้อยู่ดอก
ครับ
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 เพิ่นฟังเสียงเพิ่นก็ฮู้
แค่ได้ยินเออแค่ได้ยิน
เอ้า
อยู่
เสียงก็รู้
ครับ
เอฟซี เพิ่นน่ะจำเสียงได้
เสียงได้
แม่น
ได้ยินแต่เสียงก็จำได้เพิ่นว่า
อืม
อ่า
อืม
บ่ต้องให้เห็นตัวเห็นตนจำแต่เสียงได้ยินเสียงก็จำได้แล้ว
ก็บ่บอกชื่อเพิ่นเนาะ
อืม
เอา
อืมคือว่าก็นี่ล่ะ
พระนิรนาม
ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเพิ่นก็จำเสียงได้ญาติโยมเพิ่นก็ได้
เป็นพระนิรนามก็ยังว่า
อืมพระนิรนาม
ผู้เพิ่นนั่น
ได้บ่ยาก
จำเสียงได้คือว่าเพิ่นก็ได้
จำเสียงได้หลายครับเมียนมา
ได้
ว่าแต่
แล้ววันนี้เป็นเป็นจังซี่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
วันที่ห้าครับ
ที่สี่อืม
อ่า
คือความความ
สี่ครับสี่
สี่มัดมือ
สี่ที่ห้า
ที่สี่ที่ห้าที่หกเนาะความหมายที่รู้แน่ชัด
มื้อนี้
เอาเอาวันที่หก
ก็วันที่หกเนาะ
ครับรู้นี่คือว่าวัน
หม่อมเนาะ
รู้นี่วันที่เก้า
ที่หกนี่รู้ครับเพราะว่าขอเรายามแลง
ครับ โอ้ขอเล่าเนี่ยมื้อแลงแล้ววันที่วันที่หก
ขอมื้อนั้นก็คือได้มื้อนั้น
วันวันที่เจ็ดจังสิได้บอกมันว่า
ครับ
วันที่เก้าพ่อ
วันที่เก้าครับ
อ๋อวันที่เก้าว่ะอ๋อไปวัน
ที่เก้าแล้วครับค่อยจะบอกนะครับ
เราสิได้ได้วัน
วันที่เก้า
วันที่เก้าครับแน่นอนครับ
ที่หกแต่ว่าเราสิมาบอกยามวันที่เก้าเราว่า
แม่นเพราะว่าหยังติได้ปุ๊บก็สิต้องรอถามว่าเลขสิไปแบบใดมาแบบใด
อืม
เลขสิอยู่บ่อยู่เลขสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อืมครับ
ทุกงวดสิถามจั่งซั้น
อืม
เลข
ตั้งแต่ใดมาบอก
รอวันที่เก้าเนาะครับเนาะ
ครับ ตั้งแต่ใดมา
สี่ทุกคน
ครับ
อืม
สี่ทุกท่าน
เลขก็สิมีแค่สามตัวกับสองตัวแค่นั้นเลขปู่เพิ่นให้
อืมครับครับครับ
ครับเพิ่นบ่ให้หลายเนาะ
แม่นสิบ่มีเกินนั้น
สามตัวกับสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่มาลากจากใจ
บนกับล่าง
ครับสิบ่มีเกินนั้นเลขที่ว่าปู่เพิ่นให้
อืมได้ก็คือได้โลดเนาะ
ครับ
โชคดีเพิ่นเพิ่นบ่ให้คน ไปสับสนหลายบ่ได้สับสนเนาะบ่ได้สับสนเลย
แม่น แม่นแม่นแม่น ปู่บ่สับสนดอกครับผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็รู้อยู่
อืมผู้เพิ่นรู้ก็ตุ๊บโลดแล้วเนาะ
เห็นบ่จังว่าถูกพากันถูกกันอยู่นั่น
อืม อืม เพิ่นรู้อีหลีเด้ซุมเขาเจ้านั่นเขาเจ้าเซียนเนาะ
มีผู้หนึ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่ ปู่ไปบอกฮอดเฮือนเลย
อืมอยู่ไสล่ะเจ้าพาข้อยไปแหน่หยัง
ซื้อเล่นๆถือหกเจ็ดแสนพะนะโอ้คนมีเงินน่ะเว้าท่าทางเออเว้า
นี่ซื้อเรียนบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อเรียน
ท่าทางท่าทาง
ห่วยโอ้ยอย่าว่า
ซื้อเรียน
ซื้อ
ตัวเว้ย
หกเจ็ดแสน
เล่นๆได้หกเจ็ดแสนพะนะเว้าแล้วแล้วขึ้นรถไปเลย
อืม อ๋อ
ซื้อเรียนซื้อดอกว่าซั่นบ่
เรียนเรียน ครับ
ดึงลอตเตอรี่ไปพร้อมเมืองอยู่แก่ละดึงลอตเตอรี่ไปพร้อมอันผู้ขาย
ครับ
คือเรียนได้หกเจ็ดแสนไปครับเด้อ
ลอตเตอรี่ขอเมืองก็บ่ให้เมือง
บ่
ดึงดึงดึง
คันเอาอีหลี
ไม่ก็ซื้อจริงๆนี่สิ
แล้วแล้วนับนับ
คันเอาคันเอาอีหลีนี่สิบ่
บ่นั่นเป็นนั่น สิบล้านยี่สิบล้านบ่เว้ย
โอ้ ยบ่ว่าแล้ว
เอาโอ้คนมีเงินเป็นจังซี่
โอ้ย
เขาเจ้าเคยเห็นหลายหลายงวด
ตัวนี้วะ
รัฐบาลเจ๊งเลยแล้วคันเอาอีหลี
แล้วเขาเจ้าเคยถือหลาย คือว่าเงินเบิดคือว่าล่ะแม่น ก็สูญเงินเบิดแล้ว
วาสนาไผมันเนาะ วาสนาสิ้นชะตาไผ
เอาเราทางอื่นเพิ่นปล่อยมื้อใดจั่งใดบัดนั้นบ่
ทางอื่นบ่
ของ
ทางอื่นบ่มีกำหนดครับทางอื่นบ่
ยังบ่ทันมีกำหนด
เอาเพิ่นสิปล่อยอยู่บ่
มีกำหนดครับ
บ่
ทางทางพู้น
ยังยังครับยังครับ
ยังดอนภูตาก็บ่ทันว่าจั่งใด
อืมแต่ว่าคิดคิดว่าจะปล่อยอยู่นั่นติ
ของดอนพุตาก็ยังเฉยๆครับ
ดอนปู่ตาก็ยังบ่ว่าจั่งใด
ช่วงใกล้ๆมันนะครับสิบกว่าพุ่นเด้
ครับ
คิดว่าจะปล่อยอยู่นั่นล่ะคิดว่า
ดอนพุตา
ดอนภูตาเพิ่นปล่อยอยู่ครับ
ครับปล่อยแน่
ปล่อยอยู่ในปล่อย
อืม
ดอนปู่ตามาแน่
แน่ครับ
โอ้ยอืม
บ่
ครับอาจสิพักยาวก็ได้เนาะ
เอาก็ ครับบ่เป็นหยังเนาะ
อืมก็แล้วแต่เพิ่นแหล้วเนาะเฮาก็บ่รู้
ครับแล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่น เอาก็ คอยเบิ่งไปพิจารณาไปเพราะเป็นแนวทางเนาะเพราะหม้องใดก็ได้
ครับผม
ครับ
เป็นข้อแนวข้อ
อืม แม่น
หม้องใด
แนวทาง
เป็นแค่แนวทาง
เฮาก็
ก็เป็น
นะ
อืม
ก็บ่ก็บ่ได้เน้นว่าต้องซื้อตัวตัวนั้นตัวนี้หรือหม้องนั้นหม้องนี้
เอาได้
แม่น
นะให้ เพิ่นเลือกเลือกเอาเบิ่งเอาคิดพิจารณาเอา
เพิ่นเลือกเอาเพิ่นมักหม้องใด
อืม
ว่าง่ายๆ
อืม ทุกอย่างให้วิเคราะห์เอาเองว่า
ครับ ก็เป็นแค่แนวทาง บ่มีไผ รู้ บ่มก็บ่รู้ดอกว่ามันออกตัวใด
ตั้นที
ครับ
อืมคือผู้เพิ่นบอกว่า
สรุปแล้ว พระอาจารย์นิรนามจะให้หวย ในวันที่เก้านะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบตามนี้นะครับ ที่ติดตามช่องของผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยติดตาม เพื่อจะไม่พลาดโอกาสสำคัญสำคัญครับ ขอบคุณครับ